ฉลามเสือนายกท่าศาลานะครับแล้วก็พี่ตู่สชโชคมีชัยด้วยหวัดดีอีกรอบนะครับพี่ตู่ครับเมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์พี่ตู่ไปรอบนึงแล้วแต่ว่าขออีกครั้งหนึ่งเอา วันจันทร์แล้วน้อง
ครับ
อยากให้ถึงวันเร็วๆไหม
ย้ายถึงเร็วๆครับ
<laughs> ตอนนี้รีบละรีบละอยากให้ถึงวันเร็วๆได้รู้สักทีใช่ไหม
ใช่ครับ
หยุดไปกี่เดือนเนี่ย
ไม่หยุดครับซ้อมเลยครับต่อยกับเพชรอ่าวไทยเสร็จหยุด3 วันก็เข้าซ้อมต่อเลย
ไม่ใช่หยุดไปกี่เดือนต้องถามว่าไฟท์สุดท้ายแต่ว่าเดือนไหน
เดือน27 27
ธันวาครับ
ใช่ครับ
เอ้ย ถูกแล้ว27 ธันวา
ก็เดือนกว่า
มกราโควิด
ครับ
ถูกไหม ชกไว้กับใครไฟท์สุดท้าย
เพชรอ่าวไทยครับ
เพชรอ่าวไทยไฟท์นั้นชัยชนะเป็นของขวัญให้พี่ชัยด้วยปะ
ใช่ครับ
เพราะว่าฟังสัมภาษณ์หลังเกมอยู่เป็นไงตั้งแต่ไฟท์แรกถึงไฟท์นี้ความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนและความเป็นผู้ใหญ่ในบนเวทีเนี่ยมันขนาดไหนน้อง
ครับ ก็ ระดับหนึ่งครับ
ระดับหนึ่ง
ครับ
วันนี้วันจันทร์เหลือกี่โลครับคุมทั้งหมดกี่โลไฟท์นี้
สี่ สี่ห้าโลครับ
4-5 โลพิกัด121กับ122นี่ชอบอะไรมากกว่า
ครับ 122ครับ
ไฟต์นี้รอบชิงชก122นะ
ครับ
ดูเขาเป็นไงบ้างไปพบดูตั้งแต่มาไฟต์แรกมา
เก่งครับก็เก่งขึ้นมาเรื่อยๆครับ
น่ากลัวเนาะแข้งซ้ายเนาะตรงนี้ทีมงานแก้ไปละเรียบร้อยปกติเราแพ้มวยซ้ายไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ส่วนมากไม่ค่อยแพ้ครับแพ้ก็ ปลายพบไอ้ บัลลังก์ทรัพย์คนเดียวแล้วก็กลับมาแก้มือได้ครับ
ในมวยรอบนี้มีประสบการณ์มากี่ครั้งละครั้งแรกนี่มวยรอบไทยประกันเนาะ
ครับ
ตอนนั้นก็มานอกสายตาเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นรองแชมป์
ใช่ครับ
แล้วเที่ยวนี้มวยรอบปูนเสือ
โอ้มานอกสายตาด้วยครับ
กระท่อนกระแท่นมาตลอดปะ
ใช่ครับ
มีไฟไหนที่ว่าอยากจำแล้วอยากจะพูดถึงบ้าง ไฟขาวสดก็เกือบเหมือนกันไหม
ใครขาวสด ใครๆก็มองว่าผมสู้ไม่ได้ครับแต่ ด้วยความตั้งใจเลยก็ ปุ๊บ
บัลลังก์ทรัพย์ไฟแรกก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับก็3 ยกมองกินแล้วนะ
ครับ
4-5 เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ต่อยตามใจตัวเองครับ เลยแพ้ครับ
อืม <laughs> แพ้สองไฟต์ในรอบนี้
ครับ
แต่ก็เข้ารอบ
แล้วแพ้ใครอีก
ก็ไอ้
ดาบด
ดาบ
ดับดำ
ำ ใช่ไหม แล้วว่าไฟกับเพชรเอาไทยไฟสุดท้ายเป็นไงบ้างดูผลงานตัวเองแล้ว
โอ้มันก็ ไม่โอเคเท่าไหร่ครับยัง ไม่เท่าไหร่
ชนะแต่ไม่โอเค
ครับ
อ๋อคิดว่าเรายังบกพร่องตรงไหนบ้างที่ต้องแก้ไข
ยังไม่ ก็ เรื่อง ป้องกันตัวครับ
อืม
กับยานยืนมวยไม่ค่อยแข็งแรงอะไร
ทรงต้องแข็งแรงกว่านี้
ใช่ครับ
ป้องกันตัวต้องดีกว่านี้
ครับ
สังเกตว่าตอนยกสองเราต่อยเขาเมาเลยไหมใช่ไหม
ครับ
วันนี้คือเตรียมหมัดไปโดยเฉพาะไหม
เมา ครับ มัดกับศอกครับ
อื
เอาแล้วไฟกลับไปพบมีเตรียมไหมมัดกับหมัดกับศอกนี่เน้นไปไหม
ม
ก็ค่อยดูเวทีดีกว่า
นี่
ไม่หลุดไม่หลุด
ลูกพี่เขาสั่งมาลูกพี่เขาสั่งมา ห้ามหลุดห้ามหลุด
เออ เอาก็ ดูสีหน้าแววตาก็สบายๆเนาะ
ครับสบายสบายครับ
ใช่ไหมครับ คาดหวังอย่างมากแล้วไฟต์นี้เนาะทุกไฟต์ที่ชกมวยรอบปูนเสือก็คือส่งเงินกลับที่บ้านด้วย
ครับ
สร้างบ้านให้คุณพ่ออยู่
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
80% ครับ
80%
ก็ต่อยเสร็จก็ได้อยู่พอดี
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงได้โทรคุยกับที่บ้านอะไรไหม
ได้โทรคุยครับ
เออ
โทรคุยทุกวันครับ
เออ โอกาสมาแล้วนะทำให้ได้เนาะ
ครับ
นะครับเรายืนเป็นมวยซ้ายด้วยเหรอ
ได้ครับได้ทั้งสองการ
แต่ถนัดขวาใช่ไหมตอนเด็กๆเป็นมวยอะไรมวยเข่า
ครับ ตอนเด็กๆมวยฝีมือครับแล้วก็
ฮะตอนเริ่มชกเลยนะ
ครับ
เอาจริงเหรอไม่ใช่มวยเข่าเหรอ
ครับ เพิ่งมาเป็นมวยเขาอยู่ค่ายอบตสารุตครับ
อ๋อฉลามขาวอบตสาโรจน์เป็นมวยเข่า
ตอนนี้กลับมาเป็นมวยฝีมืออีกแล้ว
แรกเริ่มเดิมทีนี่แสบเสริมหน่อยแรกเริ่มเดิมทีนี่จะเป็นทหารเสือนายกเอท่าศาลา
อ๋อ
ก่อนที่ย้ายไปอยู่กระบี่
ตอนแรกเป็นทหารเสือ
ทหารเสือนายกเอท่าศาลา
นายกอิทธาสาราแล้วมาเป็นฉลามขาว
แล้วก็มาเป็นฉลามขาวอบตสาโรจ
แล้วก็มาเป็นฉลามเสือ
แล้วก็มาเป็นฉลามเสือนายกเอท่าศาลา
กี่ร้อยไฟต์เนี่ยต่อยมวยมาเนี่ย
200กว่าได้เลยครับ
200กว่าเมื่อกี้พี่ถามยังไม่ตอบเลยเรายืนเป็นมวยซ้ายได้ด้วยเหรอ
ครับยืนได้ทั้งสองการครับ
อ๋อตั้งแต่เด็กไหม
ไม่มันก็ มาเรื่อยๆครับผมก็เพิ่งมายืนซ้ายถนัดซ้ายไม่ใหญ่ๆเลยครับใหญ่
โอ้
โตแล้ว
โตแล้ว
ตอนโตแล้วกับไฟต์บาลังก์ทรัพย์ยืนเป็นมวยซ้ายด้วยไหมมีไหมอ๋อมีด้วยเหรอ
ใช่ครับยืนไม่ได้ ยืนซ้าย 3ยก
เออ อืม
นี่ครับ
แล้วดูมาไงบ้างป๋าพิภพเจอเร็วไหม
มายืน
ออกจังหวะออกอาวุธ
ในสายตาผมก็ ไม่เท่าไรครับ
เออเคยเจอแบบนี้มาแล้วเร็วๆแบบนี้เคยเจอเช่น
ครับ ครับ ก็
กับบัลลังก์ทรัพย์นี่แหละ
มังก รหยกก็ผมต่อยมาแล้วครับ
เออ
ครับ
ก็คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเตะนี้เตะนี้อย่างเงี้ยครับ
อืม พี่ตัว
ครับ
<laughs> เอาหน่อยถาม
อัดฉีดง่ายอัดฉีดง่ายฮะ
อาชีพเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวกดดันน้องอีก
อ๋อไม่บอก
ใช่ไหมล่ะ
ดูชกเสร็จ
ดีกว่า ยังไม่บอกดีกว่าแต่ว่ามีเยอะแน่
มีแน่นอน
มี big surprise หลังเกมแล้วก็มี
ครับ
big surprise ก่อนเกม
ครับ
ไฟต์นี้ทำไมพี่ไม่ถอดมงคลครับ
เดี๋ยวดูดีกว่า
แต่พี่ไม่ได้ถอดใช่ไหมครับ
ไม่น่าจะถอด
แต่ไม่รู้ใครถอดดูบนเวที
ครับ
ใต้ชนใต้เนาะ
ครับ
บนเวทีไม่มีบ้านเดียวกันอะ
ใช่ครับ
เต็มที่
ครับ
ลงมาข้างล่างก็
รักกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เพราะโดยนี้แล้วก็บังลีก็เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพคนนึง
แต่ ไม่เคยต่อยกันเนาะ
เคยกับบังลี
ไม่ใช่กับ ปราบ
เอายัง
ตอนอยู่ใต้ไม่เคยเจอกันเนาะ
ใช่ครับไม่เคยครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องปะใครรุ่นพี่
เขารุ่นพี่ผมรุ่นน้องครับ
อ๋อแล้วเรากระดูกมวยกี่ร้อยไฟต์ได้ละจากภาคใต้ขึ้นมา
100 กว่าไฟต์ได้ครับจากภาคใต้
100 กว่าไฟต์แล้วตอนนี้รวมๆกี่ร้อยไฟต์ละ
ผมว่า ประมาณ200ครับ200ติดนะครับ
ก็เยอะเนาะ
ๆอืม
ผมต่อยอยู่
ดูตัวเราใหญ่กว่าเขาเยอะไหมตอนยืนประกบตอนรอบรอง
นี่สูงเท่าไหร่อะ
175ครับ
175
ก็หลายเซนอยู่
น้ำหนักปล่อยเท่าไหร่อะ
60กับ60 60 60ครึ่งนะครับ
ใหญ่ขึ้นมาอีกครึ่งโลเหรอ
ครับ
ลดประมาณกี่โลครับไปนี้
4 โลไหมคุม
4 โล 5 โลครับ
กี่โล5โล
กิโลกว่า
วันนี้เหลือกี่โลก็ยัง4 โลอยู่ยังไม่เริ่มคุมเริ่มคุมวันไหนครับ
ก็ พฤหัส
พฤหัสเนาะพฤหัสเนาะ
พฤหัสครับ
วันศุกร์ก็เดี๋ยวตรวจโควิด
ครับ
ซ้อมหนักที่สุดในชีวิตไหมครับไฟนี้
หนักที่สุดครับ
จริงเหรอ
ครับ
กดดันไหมหรือว่ามั่นใจ
ไม่กดดันเลยครับเพราะ
เพราะกดดันมาเยอะแล้วครับ
ผม ใช่ครับ
คือเป็นรองด้วยนะไม่กดดันมากมาย
ครับ
ไฟไหนกดดันที่สุดคุณเสือ
ต่อยกับขาวสดครับ
ไฟนี้กับไฟขาวสดอะไรกดดันกว่าครับขาวสด
ผมว่า
คล้ายๆคนละแบบ
ครับ
มาถึงจุดนี้แล้วก็ไม่น่าจะความกดดันตรงนี้น่าจะผ่อนคลายลงมาแล้ว
คุณเห็นหลังเกมที่คุณชนะทุกๆไฟไหมว่าโดยเฉพาะไฟเพชรอ่าวไทยเห็นพี่ตู่ให้สัมภาษณ์ คุณได้รู้สึกอะไรในคำสัมภาษณ์พี่ตู่ไหม
ก็
ว่าแกกำลัง ต้องการให้คุณชนะเพื่อจะลบคำดูถูกคนอื่น
ใช่ครับ เขาดูถูกผมครับว่า
คุณก็รู้ใช่ไหม
ครับ ตกรอบแรกครับ แต่แกพาผมมาถึงรอบนี้ได้ก็ ขอบคุณมากๆครับ
เอาฝากแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะเอาแชมป์มาประดับค่ายได้แล้วก็เอาแชมป์มา
ทำได้แล้วครับ
ให้พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชให้ได้ครับ
ต่อเนื่องจากประเด็นเมื่อกี้ความในใจจากพี่ตู่ครับฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็ฝาก
ไม่ใช่ม้านอกสายตาแล้วนะ
เป็นกำลังใจครับเพราะว่า มาถึงจุดนี้ก็ ต้องทำให้ได้ เพื่อพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอท่าศาลา คือห่างหายจาก การเป็นแชมป์ของนครศรีธรรมราชมาหลายปีแล้ว ก็อยาก
ดีที่สุดของเราก็คือฉลามขาว
ใช่
ตัวที่ 19 ได้ที่3
ตัวที่ 19 ก็ได้ที่3ครับ ก็อยากเอา เข็มขัดเส้นนี้ไปฝากพี่น้องชาวนครไปฝากพี่น้องชาวท่าศาลา เป็นของขวัญให้กับท่านนายกอภินันท์ชาวลิต แล้วก็ท่านสจ.อวยพรศรีชาวลิต และที่ขาดไม่ได้คือผู้สนับสนุนหลักของผมก็คือ นายหัวโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์ซึ่งให้การสนับสนุนค่ายของผมมาโดยตลอด ผลักดันค่ายของผมมาโดยตลอด ก็ เข็มขัดเส้นนี้ผมจะพยายาม ทำให้เด็ก คว้ากลับมาเพื่อฝากแฟนมวยชาวนครศรีธรรมราชให้ได้ครับ
จบแบบนี้สวยงามเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตาม ว่าอาทิตย์นี้ละนะครับจะสิ้นสุดการรอคอยว่าใครจะเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 20 ผมเชื่อว่าแพ้ชนะย้ำเหมือนเดิมคือเกมกีฬาแต่เห็นความทุ่มเทเห็นความตั้งใจผมว่าไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เป็นกำไรกับแฟนมวยทั้งประเทศเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ครับ
คู่เอกนะครับชกเป็นคู่เอกนะครับคู่ชิงมวยรอบปูนเสือนะครับฉลามเสือ กับปราบพิภพนะครับน่าติดตามอย่างมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ค่าชนะนะ ทองประมาณ 3 บาท
ไปเรื่อยเรื่อยเร็วจิ้มไป จิ้มไปจิ้มไป จิ้มไป จิ้มแหละ หนักต้องออกแรงเยอะจิ้มให้แหลม แรงไงแรงให้อยู่อ่ะ ไป โยนเร็วเร็วเร็ว ไป 2 นาทีนี่5 นาที ไปเร็วไปเร็ว ไปยัดได้ยัดไป สูงขึ้นอีกนิดนึงลูก ไม่ต้องกดไม่ต้องกด ไปไป ไป ดีแม่ดี แม่ลองหน่อยโอ้ยแห้งเลยแห้งเลยแห้งเลย ดีดีไปไป ไป ไป เร็ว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 แม่เร็ว ไปไปกินไป มามา เร่งเร่งเร็ว ทีเดียว แม่เรื่อยแม่เรื่อยแม่เรื่อยมีกว้างด้วย กว้างโค้ด้วยกว้างโค้ด้วยเร็ว ไปไป ไปผมดิ เร็วเร็วเร็ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เบรก อันนี้ไปมานี่ อันนี้ไปเร็วเบรกไปต่อเลยไปกว้างมาจึ๊บไปเน้นเลยลูกไป จึ๊บไปดิเน้นเลย จึ๊บดิ ดีแทงขาด้วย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 อย่ายิงตัวนะแทงขาด้วย ไป ไป ไปจุ๊บ ไปใกล้ๆเร็วๆเร็วๆไป ที่สุดท้ายเร็ว มือมามือต่ำลงมา นี่มือต่ำลงมา ดี คมคม ไป ควงด้วย ไป ไปดีปักไปลูกยิงเดียวเลย ยิงเดียวเลยยิงเดียวยิงเดียวเลย ไปไปไป ไปไปยกไปใกล้ใกล้เลยเลย เลย นั่นแหละดีไป ไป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  ดีดีคมคม คมยิงเดียวยิงเดียวจึ๊บจึ๊บไปไป ไปไป ไป15 วิเร็วเร็ว ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยมือต่ำลงต่ำลงมือต่ำลงดี ต่ำลงไปใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยคราวนี้ใกล้ๆเลยจิ๊บ และปักไปปักไปปักไปนี่ปักไปนี่ 10 วิเร็วจึ๊บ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 ไปจึ๊บไปเลย จึ๊บจึ๊บเน้นจึ๊บไปไปจึ๊บจึ๊บและอย่าไปเกินเร็วยกขึ้น 10 วิ เร็ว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  เอ๊ะ
พี่ต้องหาให้ผม
เอามาตรงนี้ต่อเลยรีบมา
บอกว่าไปงาน
ลงต่ำกว่านี้7ลงต่ำกว่านี้8 5วาง ชุดที่1สวยไป 7 8 9 10 2 ลืมหายใจนะตอนดึงขึ้น หายใจด้วย ยกยกยกล็อกไหวไหม เฮ้ย เฮ้ยดีดี